สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์มื้อนี้อยู่ในป่าสนามบินจ้ะ มาเก็บเห็ดพี่น้อง ค่ะ เห็ดเผิงหมวกแดงออกแล้วออกแล้ว มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์นั่น บ่ได้เอามีดปัดอันนี้มานะคะจ้ะ นี่ โอ้ยนั่นโอ้ยมันออกแต่หึงแล้วนี่ นี่ นี่จ้ะ นั่น นี่ค่ะ อืมอุ้ยนี่ หมวกแดง นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดหนาหนาวดอกนี่ มันออกแต่เมื่อวานนี่อันนี้เริ่มอัน อยากอันนี้แล้วนะคะ มันออกหลายมือแล้วบ่ อืมนี่แข็งแข็งอยู่นั่น สุดยอด อืม ปาดไปจังสี่เลยค่ะ นี่ นี่พี่น้อง พออีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยสองดอกพี่น้องดูสิ ดูสิคะดูสิคะเดี๋ยวขอสักรูปก่อน นี่ค่ะ นั่น อุ้ยแฝด แฝดจะแฝดนี่ อุ้ย ตัดแบบนี้รวดนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่จ้า นี่จ้ะ นั่น ได้แย่ได้แล้วได้แล้ว นี่เนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะโอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นี่นี่อุ้ยสองสามดอกคุณพี่น้อง พูนค่ะ เห็นบ่ อุ้ยกำลังขึ้นก็มีเอาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะนี่อุ้ยดอกหน่อยก็มีพี่น้องเห็นบ่ เอาไปนั่มค่ะ อย่าเอาไว้เด้อค่ะเพราะว่า ฝนที่ตกค่ะ นี่แข็งแข็งฝนที่ตกค่ะมื้อนี้ พยากรณ์อากาศบอกว่ามื้อนี้ฝนตกแต่ว่าเป็นช่วงบ่ายนะคะ อุ้ยดอกสองดอกพี่น้อง สองดอกสองดอกเกิดอยู่กลางถนนเลยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่เดี๋ยวเก็บกัน นี่ค่ะ เห็นบ่ น่ารักน่ารัก นี่ โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ค่ะ นี่ อุ้ยดอกนี่ไหม มันเป็นตะสะอ่อนพี่น้อง นี่จ้ะ นั่น แข็งแข็งจ้ะอุ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเบิ่งแน่ล่ะ ดอกงามๆอยู่ ฮะ นี่จ้ะ นี่อันนึงแตกปุยุอยู่นี่ นี่จ้ะ นั่น พี่อันหนึ่ง ใส่ได้การบ่อันนี้เบิ่งกัน ว้ายอันนี้ก็จะแก่แล้วพี่น้องบ่เอาแล้วค่ะ หนึ่ง เออจังสิได้อยู่นี่ อ่อนๆจังสิเนาะค่ะ เดี๋ยว ว้ายจะดอกหนึ่งพี่น้อง เบิ่ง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 กำลังขึ้นจ้ะ นี่ นั่น โอ้ยนั่นพี่น้องเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่จ้ะ งาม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  นั่น ดอกอ่อนๆดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง นี่นะจ้ะ งาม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  พุ่นน่ะแข็งปกปก โอ้ยเนาะ กล่องก็จะว่าเป็นแนวใด นี่จ้ะ โอ้ดอกนี่แม่ นี่ โอ้ย เอาเพิงออกบ่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ค่ะ นั่นใหม่ๆงามๆนี่ดอกหนึ่งอยู่น้ำคุเฮานี่เนาะค่ะ อืม สุดยอด นั่น งามๆเลย อันนี้เฮาสิบ่เอาไปดอกนี่เนาะ เพราะเราเฒ่าแล้วแต่ว่าอัน เผิงเราเอาได้อยู่แต่บ่มีหนอนเด้ แต่ว่าเฮาบ่เอา ตัดขาก่อนพี่น้อง พี่น้องหลายคนว่าตัดขาให้เบิ่งแน่อยากเบิ่งว่าซั่นเอาสิตัดให้เบิ่งนะคะ นี่ เห็ดผึ้งหมวกแดงค่ะ อืมเสียนดิน วาย อันนี้ไหม เผิงเอาได้อยู่เด้แต่ว่าหัน นี่ขาก็ดีดีใส่เบิ่งใส่เอาเผิงออกล่องเบิ่ง นั่นเผิงดีดีอยู่พี่น้อง เอาเผิงออกเนาะค่ะ เอาจังไดฮะเอาตะขาบ่ อือ อือ ตะขาไปโลด โอ้ยพุ่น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 ว้ายหลายหลายหลายสาวกาฬสินธุ์เลี้ยวไปเห็นหลายอยู่พี่น้อง เก็บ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 มีคนมาก่อนเฮาแล้วห้อยตัดขาแล้ว นี่จ้ะ นี่ นี่ค่ะ ว้ายนี่อันหนึงเดี๋ยวเบิ่งแต่สิมื้อเจ้าเบิ่งนี่ <laughs> ข่อยบ่เห็นเล่า ว้ายเรากำลังเกิดเรากำลังเกิด พี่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  มีคนมาก่อนเฮานี่เห็นไหมห้อยตัดขา นี่จ้ะ อุ้ยนี่อันหนึงพี่น้อง นี่อันหนึงจ้ะ นี่นะคะ นั่น อุ้ยแฝด แฝดคักแฝดแน่ แฝดจ้ะ นี่จ้ะ ว้ายเสียนดิน ว้ายแข็งแข็งอีกแล้วแฝดอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาตุ่มไว้นี่แล้วเราสิตัดที่เดียวนะคะ นี่ โอ้ย ว่าสิถ่ายจักรูป นี่ นี่ นี่นี่นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ นั่น ตัดกันตัดกัน อันนี้เห็ดเผิงเนยอันนี้ได้แต่ดอกผู้ใดบุเต นี่ นี่พี่น้อง แฝด นี่ เอ้ย เทียนดิน นี่ พี่น้อง ดอกน้อยๆน้อยๆเห็นแล้ว อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง ใส่การได้บ่ ได้ เฮ้ยเพิ่งอยากแก่แล้ว นั่น เฮ้ย นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง ว้ายสวยสวยสวย นั่น ดอกอุ้ยสามดอก เบิ้ง หนึ่ง นี่จ้ะ สอง สามสามดอกจ้ะ อู้เลี้ยวไปเห็นอีกแล้วจ้ะ ว้าย เป็นจังสันมันเป็นจังสัน เก็บไปเลยจ้ะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย นี่จ้ะ นี่จะดอกนึงอุ้ย ตัดขาก่อนพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์เลี้ยวไปเห็นอีกแล้วจ้ะ แต่ว่า เดี๋ยว ตัดอันนี้แล้วเฮาสิเปลี่ยนคลิปเนาะค่ะเพราะว่ามันสิยาวเกินไป อันนี้เอาออกหลายๆโดด โอ้ย อันนี้เฮ็ดเผิงหนาหนาวดอกนี่บ่แม่นหมวกแดงนะคะ โอ้ยหนาร้อนบ่ผิด สำหรับคลิปนี้พ่อซ้ำนี่เนาะค่ะเต็มถังแล้วพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ นี่ โอเคสาวกาฬสินธุ์เปลี่ยนคลิปล่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ